คืออะไรวะ
อุ้ยเหี้ยอะไรวะ
เอกอะไรวะ
มึงเอาอะไรมาเนี่ย
ไปที่อื่นไปที่อื่นโอ้ใครมันติดตรงนี้เลย โอ้ เอ้ยเปลี่ยนตัวละครนี่เปลี่ยนตัวละคร
กดไงอะลืมไปแล้วอะ
กด C กด C
C อ๋อนี่ดิแล้วมัน error หลายตัวเลยทำไงเดี๋ยว
วี
ไอ้นี่แล้ว กัน
เจเบด is missing เอ้า
save นี่คืออะไรเอ้ายิงกูเด้
กูได้เกิดตอนไหน เอ้ย
โอ้
มันคืออะไรกูถืออะไรกูถือ error
ถือดาบถือดาบถือดาบ
ถือ error
โอ้ โอ้ย
เก็บอะไรนะนี่คือ Lethal Company อะ
มั่วแล้วอันนี้มั่วแล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว อย่า
คืออะไรวะ นี่คืออะไร
ระเบิด อันนี้มันระเบิด
ไม่รู้มันเป็น error เป็น error ผมไม่รู้
มันเป็นระเบิด
แต่มัน ก็ไม่เห็นจะระเบิด
โอ้
ระเบิดก็ได้แล้วหน้าจอกูไม่เป็นบั๊กเต็มเลยพอแม่ม16อันในบ้า
ตายไปซะตายไปซะ
โอ้ยไม่เห็นอะไรเลย
ตายไปซะ
โอ้ย
มันเป็นมิตรกันแล้วตอนนี้ อยู่ข้างหน้า
คืออะไรวะ
อุ้ยเหี้ยอะไรวะ
เอา เสียงอะไรออกมาวะ
อย่าเสกมั่วมันตายหมดแล้วเนี่ย
ก็ไม่รู้ไม่รู้
อย่าเสกมั่ว
อะไร
อย่าเสกมั่ว
คืออะไรวะ
โอ้ใครยิงเนี่ยใครยิงกู
ไม่รู้ยิงหมดแม่งเลย
ไอ้ข้างวะ
โอ้ย
จอมันขาวดำอะมันไม่เห็นอะไรแล้ว
อย่ากดแรงสิ้นปล่อยเมาส์ปล่อยเมาส์ก่อนปล่อยเมาส์ก่อน
โอเคปล่อยแล้วปล่อยไปแล้วกูตายได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยใครกดอ่ะ ใครกดเนี่ยหายแล้วหายแล้ว
เรื่องผมคือ2,000 กว่าคืออะไรวะอันนี้ก็อะไรเหรอลงไปได้เลย
มา เดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวผมพาไป เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรตรงเนี้ยเอ้า
อะไรอ่ะตัวอะไรเนี่ยมีหน้ากากด้วยเฮ้ยมันวิ่งมาเต็มเลยอ่ะ
ฆ่ามันดิฆ่ามัน
โคตรถึกเลยเฮ้ยมันเอาแล้วมันเอากูแล้ว
ฆ่ามันฆ่ามัน
เอ้ยโดนแล้วโดนอะไรไม่รู้จอแดง
โอ้ย โอ้ด้วย
โอ้ยพังพังพังมาแล้วพังมาแล้ว
เอา
เกมพังแล้วยิงมันยิงมัน ยิงมันดิ โอ้
โอ้
โอ้ยใครอะโอ้
อืม เหี้ยอืม เอาหมดอะ
ตายได้ยังไงเนี่ย
พังพังพัง
กู โดน
พัง
กากกินบินหนีแล้วเฮียกูไม่อยู่แล้ว
เอาเอื้อน ฆ่ามันดิ
เหี้ย
แล้วมัน
ฆ่ามัน
รถ
อืม
แม่งไม่ได้ไปไหนทีเนี่ยเจ็บแล้วเนี่ย
อย่าอย่าอย่า
อะไรอ่ะ
อย่า
อย่าอย่าอย่า
นั่นคืออะไรอ่ะอ๋อจอขาวดำอีกแล้วมันคืออะไรอ่ะ เข้าไปใกล้ก็ไม่ได้เข้าไปใกล้แล้วจอขาวดำอ่ะ
ยิงผมทำไม อันนี้อะไรอ่ะ อะฮะ
มาแล้วมาเล่นมันไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
อืม
อ๋อ
เหี้ยเนี่ย
ไปไหน
โอ้ กูไม่ได้ไป
ทุกคนผมได้ลูกซองดูมาด้วย
นี่ไงบูมบ็อกเนี่ย
แล้วคุณอยู่ไหนเนี่ย
เลิกยิงดิ
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงใครวะใครยิงผมใครยิงผมมีคนเกี่ยวผมหรือเปล่า
ไม่ได้ถาม คอบาเฮ้ย
เฮ้ยตัว
ตัวอะไรอ่ะ
ยิงมันดิยิงมันดิมันยังไม่ตายเลย
เจ้า หามัน
บอกบอลใครเอาออกไป
หมาเสียงหมาเนี่ยมันเดินแดกแล้วเนี่ย
คืออะไรไม่รู้ว่ากูโยนหมดไอ้
โอ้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 แม่งเอามัวละมัวละ
มั่วมั่วเอามั่ว
ซีซีแมกนัม
โอ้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 
เอ้ไม้เต็มเลยสัส
เฮ้ยเราเป็นหน่วย AU
โอ้ เกิด
ไปเราไปออก
บินหนีก็เลยบินออกก็เลยเอ้ยตัวอะไรเต็มเลยไม่รู้
โอ้โดนกัดอีกแล้วโดนกัดโอ้โดนกัด โอ้ยหมาเหี้ย
เจ้าป่าเจ้าของเต็มเลยทุกคน
หมาแดกกูตายเลยคุณเบสหมาอยู่ข้างหน้าหมาอยู่ข้างหน้าคุณน่ะ
อะไรหมายุ้งน่ะ
เนี่ยหมาเนี่ย หมา เห็นหรือยังหมาอยู่ไหน
ไปละ กูไปที่อื่นแล้วกูไม่อยู่แถวนี้ละไอ้นี่ผมเข้ามาที่ไหนเราไม่รู้เป็นตะแกรงอะอะไรตามหลังคุณมา
ผ่านละ ช่วยผมด้วยอยู่ไหน
เฮ้ยตัวอะไรอะ
อู้เหี้ยมา
ตัวอะไรอะยิงมันยิงมันยิงมันน่ะตัวเนี้ยตัวเนี้ย
นักใครอะนักใครอะนักใครอะอ๋อ gggamelot ไหนเราเล่นยังไง Lethal Company ผมไม่เคยเล่นว่ะ
เราต้องเข้าไปฮะ
ถ้าอะไรวะ
โอ้ย
อ้าวกดผิดกดผิด
ยิงเพื่อนทำไมเอาตายหมดเลยเฮ้ยมีใครวับมาผมหน่อยผมช่วยผมด้วยผมจะตาย
ไอ้ มันโดนเจ้าป่าเจ้าเขาไล่อยู่โคตรมืดเลยนี่อะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะตัวอะไรเต็มเลยเนี่ย
ไอ้ข้างหน้าผมเนี่ย โอ้ยโอ้ยตกใจ ตกใจ
กูไม่รู้จักทั้งตัวเลยมันคืออะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันออกมาจากนี้ได้ไงวะเนี่ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละไอ้เหี้ยมันต่อยกู เอ้ยเออมันถ้าหันหนีมัน
มึงเอาอะไรมาเนี่ย
ถ้าหันหนีมันจะแบบว่ามันจะยิมันจะฆ่าฮะลอง
เยอะ
ไอ้อะ
คุณเจลองหันหน้าหนีดิ โอ้ ไม่ใช่
อะไรวะ
กูได้ยินแต่ระเบิดเนี่ยอะไรเนี่ยพวกนี้เนี่ยอะไรเนี่ย
พวกนี้เป็นใครอ๋อหน้ากากแดกกูแล้ว
แมปเละแล้วเนี่ยพังหมด
อ๋อ
พังทุกอย่าง เออพังละพังให้หมด
ผมว่านี่แหละ Lethal Company เซฟ
อุ้ยเฮ้ยมา ใครวะเนี่ยโอ้
นาปาล์มอ่ะ
เละเละออกจะออกไงอ่ะ
โอ้ย แต่มันอยู่หน้าบ้านเต็มเลยเนี่ยมันโดนนิวเคลียร์มันจะไม่ตายอีกเหรอ
โอ้ โอ้ยมันไม่ได้เคลียร์ผมโดนอะไรวะเนี่ย เออ
โอ้ย
ไปที่อื่นไปที่อื่นโอ้ใครมันติดตรงนี้เลย โอ้
บอกเลยไม่เล่น
เราไปเล่นแบบโล่งๆดีกว่าทุกคน
ไม่มีอะไรใช่ไหม
ครั้นี้ หวังว่าจะไม่มีอะไร
อุ้ย
นี่อะไร
เนี่ย ฮะ อะไรแผ่นไม่แผ่น
แผ่นสีชม
เหี้ยแล้ว แผ่นเหี้ยแล้ว
พูเป็นสีชมพูนั่นคืออะไรวะเบ็ดป้ายอะไรวะ
อุ้ย เกือบเออ
เฮ้ย
ไม่เกือบแล้ว
ใครมาวางอะไรไว้หน้านี่วะเฮ้ยถ้าเราไม่ขยับมันก็ไม่ทำอะไรเรานี่หว่า
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
ไอ้เหี้ยมึงไป อ้าวเหี้ยตัวเหี้ยเต็มเลยเนี่ยเอ้ยอย่า
ปิดประตูปิดประตูเออหมาแดกกูตายเลยตัวอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะผมไม่เคยเจออ่ะ
ยายานี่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 
โอ้ยแบ็คคิดมันลากเพื่อนเอาใครวะ
มันอะไรหมดเลย
เฮ้ย เฮ้ย
You are playing just enjoy enjoy
ใครเป็นอะไร เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ากูโดนอะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยอย่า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  เฮ้ยมึงเป็นโอ้ เออ
ตัวอะไรเต็มเลยวะเป็นกูไม่ทันได้เข้าไปมันก็จะฆ่ากูแล้วเนี่ยเอ้ยตายแล้ว
เออ เสียงอะไรกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกิ้ง
ระวังไอ้ตัวนั้นนะ
เออ
โคตรอันตราย
ระวังอะไร
ตอนนี้มันอยู่เนี่ย
เลย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
หัวหัวโอ้ยโคตรน่ากลัวเลย เจเตอร์อย่างงี้ต้องโดนระเบิด
พวกเวร
โอ้
โอเคฆ่ากูวะ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
ระเบิดระเบิด
โห โอ้ โอ้โอ้โอ้
โอ้แหลก เนี่ยดูดิแม่งนิสัยส้นตีนโอ้
แล้วกูเกลียดกันที่กูโดนระเบิดเหี้ยนี่แล้วกูหน้าชมพูมากเลย
โอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลย
หน้ากูชมพูไม่หยุดเลย
มองไม่เห็นอะไรเลย
ผมเพิ่งเกิดนะ
โอ้
นี่มันเหี้ยวะเอ้าหน้าชมพูอีกแล้ว
ขาด
ศูนย์เฟรม
โอ้ โอ้ยเออ
โอ้ย
อืม
แกตาย
เอายิงเอาเลย
เอาไป โอ้โหโอ้โห
ได้ผุดเกิดเลยเอาเซิร์ฟค้างดิ